มาข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะสองคะแนนต่อหนึ่งคะแนน
เออ เย้มาข้อนี้เป็นข้อตัดสินแล้ว
มีกันไปร้อยข้อ
มา เออ มาข้อต่อไปค่ะ เฮ้ยไม่น่าจะยากแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ยไม่น่าจะยากแล้วนะ
ต้องเช็คก่อนหรือเปล่าต้อง
ต้องเช็คไหมต้องเช็คไหม
เนี่ยพอเป็นตาตัวเองก็เอามือปิดเอามือบัง
ไม่อยากจะช่วยไงไม่อยากจะช่วยคุณอยากตอบอะไรคุณยีนคุณอ่าคุณคุณพิจารณาให้ดิฉันหน่อย
ไม่ยากไม่เอาผมว่า A ผมตอบ A จริงๆมันคือ
คุณ คุณตอบ A เหรอ
A ผมว่า A
เพราะ
เธอแน่ใจเหรอ
เพราะว่า B กับ C มันดูเกาหลีเกินอะ
อ๋อ
อืม
มันเป็นพอพอเป็นเกาหลีเกินแล้วมันเรียบเนียนไปหมดเลย
อ๋อ
หรอ
แต่แบบอย่าง A มันคือคนทั่วไป
อ๋
ซึ่งแบบ
อืม
อ
น่าจะไหนๆดูดิ
ไหนไหน
ไหนลองแบบทำปากกับเข้าไปดิ
ทำปากทำปากไงทำปากไง
ทำแบบแบบ
เนี่ยตรงเนี้ยมันมีตรงนี้ปะ
ทำแบบแบบ ไหนไหนไหน
เออ
ใช่ไหมเนี่ยเออมันตรงนี้มันโค้งมาหรือมันเป็นทุกคนวะ
ใช่ เขาเหมยตู่รูดหรือเปล่าเขาเอาเขาเอาลบออกหรือเปล่า <laughs> ทีมงานเราเติมเอออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออหรือว่าแบบ ทีมงานเราแกล้งด้วยการแบบปรับอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
มีไฝตรงนี้เลยเห็นชัดๆเลยแต่ข้อ A
เอาไป
เออแล้วท่านผู้ชมล่ะคะอยากตอบข้อไหนลองคอมเมนต์กันมาสิ
ไห
เอออ่ะคุณตอบข้อ
น
A ครับ
คุณตอบข้อ A และนี่คือข้อที่สี่ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ
ถ้าจะถูกต้องเว้ยเอาทำไมเก่งกันจังเลยอ่ะ
นั่นสิ เฮ้ย
อันนี้หมดเหรอ
ยัง
อ่ะ
อ้าว
ไม่
ข้อที่สี่เรายังเหลืออีกสองข้อ
มา
สนุกดีนะสนุกดี
เฮ้ยแล้วถ้าใช่ไหม
สนุกดี
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วเราน่าจะอันนั้นกันได้ยังไงอ่ะ
ดูได้วิเคราะห์มันดูฉลาดดีอะ
อ๋อมันฉลาดเอ๊ะหมายความว่าเกมที่ผ่านมา
เออ เราดูโง่ไปเลยอ่ะ
อ่าเออ
เอ้าพี่บอกใช่
มาคุณวอถ้าคุณตอบไม่ได้ในข้อนี้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงมาก
อืม
นะคะมาในข้อต่อไปค่ะ เฮ้ยเป็นส่วนของหน้าผากและผม
หน้าผาก
คุณอยากตอบอะไรคุณวอ ลองพิจารณาสิ ทรงไหนที่เขายังไม่เคยทำทรงไหนที่เขาทำแล้วดีหรืออะไร
ง่ายมาก
ใช่
อ่ะยังไง
ต่อข้อ B ครับ
อ่า
คุณอยากตัดช้อยก่อนไหม
ตัดชอยตัดชอย
ไม่ตัดอะไรเลย
ไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ตัดอะไรเลยทำไมถึงต้องเป็นข้อ B
ใช่
คือลักษณะคิ้วเขามันจะเอ่อ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
เวลาถ่ายรูปเขาจะชอบทำ
ยังไงเลิกเลิกนิด
คิ้ว
ไหน
นึง
ทำยังไง
ทำยังไงขอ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 ซูมใกล้ๆได้ไหมคะ
ทำยังไง ทำยังไง
เออ
เนี่ยคิ้วมันจะอย่างเงี้ยครับ
ไหนอ๋อ
แล้วผมดูจากหน้าผากแล้วมัน
น่าจะได้
อืม
ใช่แล้วทรงผมเขาเขาจะไม่ชอบ เนี่ย
อ่ะ
ข้อ A มันสั้นเกิน
อ๋
เออ
ผมเขามัน
อ
มันอาจจะยังเป็นตอนที่เขายังไม่ไว้ยาวเปล่า
สั้นเกิน อ้าว
อ่ะ
ก็เป็นได้
ไม่รู้ฉันไม่รู
ไม่แต่ผ้มตอบข้อ B ครับ
งั้นตอบข้อ B พี่แนนคะถูกต้องหรือไม่คะ ถูกต้อง
ถูกต้อง ข้อสุดท้ายแล้ว
เอาละ
มันหมายความว่า
หมายความว่า
ถ้าเธอชนะเนี่ยมันก็จะเสมอ
อ๋อ เรายอมให้เขาหน่อยได้ไหมล่ะ
เออ
พูดไกลๆว่าเธอต้องแพ้นะเพราะมันจะ
เออ เรา
ไม่
เสมอ
ยอมให้เขาเราไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่มันหมายความว่า ไม่แต่มันหมายความว่าฉันมีวิธีฉันคิดไว้แล้วว่าถ้ามันจะเสมอเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่า ได้ได้ได้
อืม
อ๋อ
ข้อสุดท้ายเชิญค่ะ เฮ้ยใบหูลำคอแล้วก็ส่วนของ แบบกราม
คือถ้าตอบข้อ A อะมันต้องไม่ใช่แหละเจาะหูหรือเปล่าก่อน
อ๋อ
เอ
ไหน
อ
เช็คเช็คเขาอาจจะเคยเจาะเขาเคยอาจจะเจาะแล้วเขาก็ถอดออกหรือ
เช็คเช็คใบหูเช็คใบหู
ไม่แต่ดูก็รู้แล้วดูก็รู้แล้วอะแบบ
เปล่า อ๋อดู
อ่ะดูถ้าดูก็รู้แล้วคือคำตอบคือ
ดูเลยรู้เลย
คือข้อสี่
อ่ะ
ข้อ C แล้วข้อ B คือใช่เขาไหม
คือเขาไม่เคย แบบเห็นว่าจอห์นเขาไม่เคยสเปะสปะขนาดนั้นนะถึง
อ่
โอ้โห
แม้ว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะผมยาวก็ตามมันก็จะดูแบบมันก็จะสเปะสปะแค่ตรงนี้แต่มันก็มันก็ยังดู
า ยังไงยังไงพ่อ
ออกมาตรงๆอ่ะแต่อย่างแต่แต่อย่างข้อ
อ๋อหมายความว่าเป็นคนแบบว่า ไม่ไว้จนจัด
B
อ่า
แต่อย่างข้อ B มัน
ไม่ไว้จนจัด
อย่างข้อ B มันแบบมันฟุ้งมากเลยจอห์นอะยิ่ง
<laughs>
เออ
A ยิ่งไม่ใช่เลย
อ๋อ
หมายความว่ายังไงอ่ะคือพ่อจำได้ว่ายังไงจอนเขาต้องแบบเก็บเก็บเก็บเนียน
อืม
อ่ะถ้าสมมติจอห์นไม่พออะดูจากโครงหน้าแล้วมันคือเขาไง
อืม
อ่า แบบว่าหน้าเราเคยไปใกล้สัมผัสกับคอเขาอะเนาะ
เขาจำกันได้อะเนาะอืม
อ่า <laughs> งานข้อสี่เป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
<laughs> อ่า
สุดท้ายครับ
คำตอบสุดท้ายพี่แนนค่ะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อ
ถูกต้อง
ง
อุ้ยแสดงว่าเขารู้จักกันดีจริงว่ะเธอ
นั่นแหละค่ะนี่คือเธอคือใครส่วนไหนคือเธอ
เออ เออคือเธอ
มันมันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อะไร
เพราะว่าเออเนาะ
เขาเจอกันหมดแล้วเขาอยู่ด้วยกันมาตลอด
เขาอยู่ด้วยกันมาเท่าไหร่แล้วเนาะ
ไมล่าแล้วก็คือแบบว่าไมล่าเขาอยู่ด้วยกันนะเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงฉันว่าอยู่ด้วยกันแบบยี่สิบแปด
ใช่
แต่ข้อแรก
มีแปด
มึงเติมเองเลยเหรอ
เออกูเติมเองเลยซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมค่ะความจริงแล้วเนี่ยมันต้องมีบทลงโทษแล้ว
แต่ข้อแรก
เออ
คือแบบคนแพ้จะต้อง ต้องทำ
เธอบอกว่าเธอคิดไว้แล้วเมื่อกี้มันคืออะไร
ใช่เธอคิดว่าจะทำไง
<laughs>
อืม
หมายถึงว่าอ่ะไหนๆก็ชนะร่วมกันงานก็ทำโทษร่วมกันไปเลยแล้วกั
ทำไปเลย
น
อะไรเนี่ย
แฟนๆก็
อ้าวอะไรรู้สึกไม่ไม่แฟร์เลยเนาะ
พี่วอน้องพี่วอน้องขอโทษ
หน้าพี่บอกไม่บอกแบบอะไรเนี่ย
ผมจะ แบบตั้งหน้าตั้งตั้งตาแบบ
ตาเออเขาตั้งใจ
ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเล่น
เอาชนะทำไม
อ่ะ
ถูกปะฉันอุตส่าห์ตั้งใจเล่น
เขาตั้งใจอ่ะ
ถูกไหมฉันอุตส่าห์ตั้งใจเล่น ซึ่งแบบแฟนคลับคงจะฟินแล้วก็คงแบบเฮ้แต่
เออไม่
ศิลปินอะไรอ่ะ
อ่าอะไรวะ
ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเล่น เออแกล้งๆไปก่อนแกล้งๆไปหน่อยวงการวงการบันเทิงเออ
ซะหน่อยนาเอาหน่อยนาเออ เออ วงการบันเทิงอะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดินออกไปเดี๋ยวฉันโดนด่าเออ
ใช่
มันเตรียมสคริปต์ไว้แล้วไงถ้าไม่มีซีนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้รับเงิน
อ๋อ
นะคะบทลงโทษคืออะไรคะคุณสไปซ์
เออ ซึ่งบทลงโทษในวันนี้เนี่ยเรานะคะจะมีแบบว่าให้คุณใช้แทนคำว่าไอ้น้อง
อืม
แบบว่าน้อง
อืม
น้อง
มี dialogue แบบน้องให้เรียกฝ่ายตรงข้ามว่าน้องเนี่ย
สามระดับ
มีสามเลเวลสามระดับ
สามเลเวล
ให้มันมันชัดเจนขึ้นมาหน่อยกับแบบ
อืม
ให้เรียกน้องแบบน้องหรืออะไรอย่างงี้
เสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเนาะอืม
เสียงสามเออ ในในแต่ละบริบทแล้วกันเออได้ไหมฉันว่าได้มันเป็นบทลงโทษความจริงมันมีบทลงโทษที่ร้ายแรงกว่านี้
มา เออแต่นี่เอาเรื่องซอฟๆให้แล้วนะอืม
ใช่ คือบทลงโทษความจริงคือให้เปลี่ยนหลอดไฟทั้งหมดเนี้ยในสตูเนี้ยใช่แต่อันนี้คือแบบว่าโอเค
เออ ใช่ อืม
แพ้เสมอก็เลยเป็นอันนี้ละกันเออ
อ่ะเห็นไหมล่ะเออ
อันนี้ลดงบอะครับ
ลดงบ
น่าจะลดงบแล้วถ้าลงโทษเราเปลี่ยนหลอดไฟอะ
ลดงบลดงบใช่แต่น่าจะให้แบบว่าแฟนคลับ donate ในการแบบว่าเออประกันตัวนางออกไปเพราะว่าเราจะขังนางไว้ที่นี่อะไรอย่างงี้ เออเราอยากหาเงินนะคะอ่ะจะเริ่มจากใครก่อนดี
ต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่าน้องเงี้ย
เรียกว่าน้องคือให้แบบคุณเรียกอีกฝั่งหนึ่ง
น้อง
จากปกติคุณไม่รู้แหละคุณจะเรียกกันว่าอะไรปกติเรียกกันว่าอะไร
เรียกกันว่าอะไรหรอ
ตรงข้ามเรียกเรียกพี่บอกว่า
แล้วแต่สถานการณ์
อ่า
อ่าถ้าสมมติว่าหิวหิวโมโหหิว
ก็พี่
อ่าง่วงน
อ่า
เออ
อนง่วงนอนแล้วมีคนนู้นมาแบบเออเล่นด้วย ก็ยังพี่อยู่ไหม
ก็ยังพี่ไม่มันแล้วแต่อารมณ์ผมดีกว่าผมแบบพูดไม่ถูกอะแบบบางทีดูจากการกระทำ
อ่า
กิริยานะตอน
เขาอะไรเงี้ย
อ
นั้น
ถ้าแบบสมมติว่าเขาช้าสุดอะไรเงี้ยแบบต้องเรียกอะผมก็จะไม่เรียกพี่วอลงมาอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าน้อง
ืม อ่าก็จะ
อ๋อ
โอ้ยก็เรียกกันว่าน้องอยู่แล้วไง
มันต้องรีบไงต้องเร่งเลยต้องเรียกว่าน้อง
เออเออต้องมาน้องวอเออไหน
เออแล้วคุณล่ะวอละวอ
ฮะ
คุณเรียกเขาว่าอะไรบ้าง
ก็เรียกคุณเรียกน้องก็มีครับแล้วก็
อ่า
เรียกกูมึงอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ก็มีเออ
ใช่
ดิบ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 
ดิบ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 เถื่อนดิบดิบเถื่อนตามภาษาม
ใช่ใช่
แต่เป็นคน
ขอ ตามภาษามดิเนนอ่ะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเอาเป็นคุณวอก่อนละกัน
อ่า
คุณแบบว่าเลเวลหนึ่งเลเวลสองแล้วเลเวลสามหมายความว่าคุณต้องปูพื้นเลเวลหนึ่งให้ดีๆนะถ้าคุณเล่นใหญ่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเนี่ย
อ่า เลเวลถัดไปมันต้องสูงกว่า
มันต้องใหญ่กว่า get
เอาเหรอ
อืม
ไหมเออ
ได้ได้
มา
แต่ว่าคือถ้าน้อยก็ไม่ให้ผ่านนะคะแฟนคลับไม่ให้ผ่านนะคะทีมงานไม่ให้ผ่านนะคะคือต้องให้เรียกน้องยังไงก็ได้ให้แฟนคลับที่อยู่ตรงนี้ที่ให้ทีมงานอยู่ตรงเนี้ย หู
อู้
ขึ้นมาให้ได้
อุ้ยคอมเมนต์คอมเมนต์มาเต็มเลยเนี่ย
เขาต้องมี reaction อ่ะ โอ้
เออ
สรุปยังเป็นสดอีกเหรอเนี่ย
คอมเมนต์ขึ้นมาเต็มเลยโอ้โหรอดูแล้วค่ะ
เออ
เธอเธอเธออย่าแกล้งเราเธออย่าแกล้งเรา
อย่าทำอย่างนี้
อย่าทำอย่างนี้เธออย่าแกล้งเรานะคะให้ตรงนี้หูขึ้นมาให้ได้ให้มี reaction หูขึ้นมาเออ
อย่าช่วยกันนะอย่าช่วยกันนะ เอาแบบตามความรู้สึกจริงๆนะ
ให้รู้สึกว่าน้องแล้วขนลุกนะคะเลเวลแรกเชิญค่ะ
มา
อ่ะมองหน้ากันหน่อย
ต้องพูดว่าอะไรน้อง
น้องยิน
น้องเป็นแบบอาจจะแบบใส่บริบทสักนิดนึงแล้วน้องแล้วกันเออ
อ่า
น้องยิน
เออ
เนี่ยเบาสุดผม
มันไม่งูไงมันไม่ผ่าน
อ๋อ อ่านดู reaction ดิอ่ะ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 
ให้ผ่านแล้วค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
อาจจะเป็นได้มันเป็นเลเวลไงมันเลเวลเป็นเลเวล
เออไปเลเวล ได้งั้น
น้องยิน
ใส่สถานการณ์ให้เองเป็นเหมือน
อ่า
โอเค
แบบว่า คือเขาเนี่ยมีเงินสักแบบสามล้านแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากได้เงินจากเขาเหมือนแบบมาอ้อนมาอ้อนของเงินอะไรอย่างงี้
อ่า อืม แล้วเราแบบเออ ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
รู้สึกว่าถ้าพูดแค่พูดคำว่าแบบน้องยินยังไงเขาก็จะให้โอนให้เลยโอนให้เลยหนึ่งล้าน
แล้วเขาจะโอนเลยแล้วเขาแบบ โอนเลยคลิกเลย
เออ เอาเอาเลเวลนี้เป็นการแสดงอันนี้ถือว่าเข้าคอร์สการแสดงนึกว่าฉันเป็นครูเงาะแล้วกัน
อ่า อ่า มา
ต้องแบบน้องยินแล้วรู้สึกว่าต้องโอนสามสองหนึ่ง action
น้องยินครับขอตังค์หน่อยครับ
เราฟังแล้วเราอยากให้เขาไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อยากอยากอยากให้ไหม มันไม่ได้ไหมตั้งล้านเรามีสามล้าน
เหลืออีกสองเลเว
ไม่ถ้า
ให้ล้าน
มันเป็นเลเวล
ลเหลืออีกสองเลเวล
ถ้าล้านหนึ่งอ่ะ
เป็นเลเวล
อ๋อ
พูดยังไงก็ไม่ให้
อ๋อเหรอ
จะ
อ่ะ
ไม่ว่า
อ่ะเขารู้
สมมติเรามีสิบล้าน
จะอ้อน
เขารู้กันอยู่แล้วไง
แล้วขอให้ล้านหนึ่งเราล้านเดียวเอง
เขารู้กันอยู่แล้วไง
พี่สมมติผมมีสิบล้านหมื่นหนึ่งผมยังคิดหนัก
อ๋อ
ใช่
เฮ้ยเราขี้งกเหมือนกันนะ
เศรษฐกิจอะเนาะประหยัดมัธยัสถ์
เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เศรษฐกิจอะเนาะเอออ่ะงั้นเลเวลสามเลเวลสามเพิ่มเพิ่มอีกนึงแบบว่ายังไงก็ต้องได้
เร็ว เร็วอ๋อ
ฮะ
เออ
ขออีกเลยขอ
อ๋อ
สาม
ขอสถานการณ์แบบตอนที่เราเปิดประตู
ไม่กินเลเวลสองแล้วเหรอ
เลเวลสอง
ห้องน้ำเข้าไป
มันมันดูมันดูไม่เลเวลสองป่ะ
เอา
อ๋อเมื่อกี้สองแล้วเหรอโอ้ยถ้าสองไม่ได้ดิ
สองป่ะ
อ่า
เออเขาไม่ยอม
สถานการณ์ตอนเปิดประตูห้องน้ำ
เปิดประตูสถานการณ์ตอนเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปแล้วเรียกน้องเอออย่างนี้เลยเข้าไป
เออ
ก็จะกลายก็จะกลายเป็นท่านี้เลย
เลย เอาเอา
เมื่อกี้เขาไม่ยอมเพราะเมื่อกี้เลเวลสองเขาบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้มันสองไม่ได้
อ่ะ
เขาพูดฉันไม่ได้พูดนะเออคุณหญิงพูดนะ
เปิดเปิดประตูไปอ่ะ
เออ สามสองหนึ่ง action
น้องหยินครับพี่ขอโทษนะครับ
โอ๊ย
มาบอกขอโทษในกลางรายการฉัน
พี่ขอโทษที่พี่ได้เห็นแบบอะไรไปแล้ว
ขอโทษที่ได้เห็นอะไรไปแล้ว
มันมัน มันไม่เคยมีเทคนี้ออกมา
มันไม่เคยขอโทษเลยไม่มีการขอโทษ
ไม่เคยไม่เคยเกิดคำแบบพูดดีๆแบบนี้ในชีวิตที่เกิดขึ้น
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราอยู่ที่เรียงคิวบันเทิงไงเพราะเราอยู่ที่บันเทิงใช่
มันมันคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ งานเลเวลสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแล้วสามสองหนึ่ง action
เฮ้ยเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กัน
reaction นี้ต้องได้แบบ reaction จากทางห้องส่งแล้วนะ
เออ
อ๋อ
ครั้งสุดท้ายนะครั้งสุดท้ายที่นางจะเข้ามารายการเรานะเออเชิญ
เออ
เอาเอาเลเวลสามมีสถานการณ์ไหมครับ
ครับ เป็น อยากได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้เขาขอโทษแล้วก็คือพีคมากเลยนะ
ไม่เมื่อกี้ตอนแรกเราเปิดที่เข้าห้องน้ำไงอันนี้ตอนอาบน้ำแล้วกันไหม
เออ มันโจ่งแจ้งป่ะมันดูโจ่งแจ้งอ่ะมัน
เปิ ดเปิดไป
ถ้ายังอาบน้ำมันได้ยินเสียงน้ำแล้วครับ
ดูโจ่งแจ้ง
อ๋อ
เออเออ
ถ้าเข้ามา
อาอาบน้ำ
ถ้าเข้ามาก็คือหน้าด้านมาก
ตอนนั้นหู ตอนหู
เธอเธอเธอเข้ามาไม่ได้เขาอาบน้ำอยู่เออ
น้องหยินครับ
เอาเป็นเอาเป็นซีนแบบว่า
ขออาบน้ำด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ขอ อุ้ยกลับบ้านแล้ว
อะไรอ่ะ
อยู่ไม่อยู่แล้ว
เธอเธอขออาบน้ำก็ได้
อืมตายแล้วตายแล้ว
ประหยัดน้ำไงประหยัดน้ำอ่ะอ่ะได้ได้ได้น้องยินขออาบน้ำด้วยครับ
ไม่
มา
สามสองหนึ่ง
น้องหยินครับขออาบน้ำด้วยนะครับ
ยินวอค่ะ อ่ะเธออย่างเร่งด่วนแล้วกันจะได้เป็นจบละกงละกันจะได้ไปนั่งฟิน
จะไปนั่งแคปนั่งอัดเนาะ
เออเป็นน้องวอเป็นน้องวอเป็นน้องวอเลเวลหนึ่งถ้าเป็นเลเวลหนึ่งหนึ่งแบบว่า
น้องบอ
ตามภาษาเอาตามภาษาความเป็นคุณ
อืม
สามสองหนึ่ง action
ก็ น้องไปได้แล้ว
โอ
แค่นี้เออเรื่องหนึ่งน้องไป้ได้แล้ว
ทำไมเข้มจังเลยอ่ะ
เอออะเลเวลสองรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขางอนอะไรก็ไม่รู้แบบเราอาจจะแบบว่าอยู่ในฉากแล้วแบบเป็นฉาก love scene แล้วจูบบ่อยเกิน take อยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยแบบเออขอโทษ
โอ้ แต่แบบเออแกล้งหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เออขอโทษขอโทษแบบว่าเออแบบวันนี้หลาย take จังเลยหรืออะไรอย่างงี้แบบว่าเออเราอาจจะไม่มี
อืม
อืม
สติในการเล่นเล่นแบบเล่นอยู่ในบทบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เริ่มเยอะแล้วนะครับสถานการณ์
หมายถึงสถานการณ์เหรอ
ไม่ไม่ถึงฉันนี่แหละ
สถานการณ์
โอ้ย
อ่ะสามสองหนึ่ง action
ขอโทษนะครับน้อน
โอ้ยนอนคืออะไรวะนอนคืออะไร
นอน เอาจริงนะพี่บอดูให้อภัยตั้งแต่แบบ
นอน
เออ
ครับมา
นอนคืออะไรนอนคืออะไร
นั้นในเต้านั้น
งานเลเวลสุดท้ายมันต้อง peak กว่าเมื่อกี้อะคิดเอาเองแล้วกัน
สถานการณ์เหรอ
เออ
เอาเปลี่ยนกันไหมเปิดเข้าไปตอนพี่วอเข้าห้องน้ำอยู่เราจะไม่ปล่อยสถานการณ์นี้หลุดพ้นไปง่ายๆแล้วเราเออมา
เป็นการเอาคืน เป็นการเอาคืนอ่ะ
สมมติเขานั่งเนี่ยปลดทุกข์อยู่ถ้าเปิดประตูเข้าไปเป็นยังไง
สามสองหนึ่ง action
มันมีหน้ามาขอโทษอีกแล้ว
เออมีหน้ามาขอโทษ
โอ้ยโอเคแต่ถ้าเพื่อเรียงคิวบันเทิง
โอ้
โอ้
นะ
ย
ยไป
โอเค ได้ อ่า ตูดน่ารักมากยายน้อง
คืออะไร คืออะไร
ไม่ เอาเอาอย่างนี้ฉันจะปิดรายการแล้วคือฉันไม่ได้บีบ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
มันไม่มีนะไม่เธอพูดอะไรของเธอพูดของเธอเอง
เราไม่เราไม่ได้แก้ไม่มีนะในสคริปต์ไม่มีนะ
เธอย้อนกลับได้ใช่ไหมมันคือรายการนี้เดี๋ยวเธอโดนจบนะเธอย้อนกลับเลยนะฉันไม่ได้บีบอะไรเลยคือบีบแค่บอกว่าเออขอโทษให้บีบขอโทษให้บีบแบบเอออะไรอย่างเงี้ยให้แบบเอออำนงอำนะ
ใช่
ตูดเธอแล้วนะ
เอาแก้มก้นไงแบบว่าเปิดมาเห็น
มันคืออะไรอ่ะ
แก้มก้นโอ้
แก้มก้นเป็นจังหวะแรก
ฉันไม่เล่นกับเธอแล้วฉันไม่เล่นกับเธอแล้วยินบอค่ะ